ประสบการณ์ 24 ชั่วโมงใน map Fisch ของ EP นี้นะครับ ผมจะมาตามล่าเบ็ด Aurora นะ ซึ่งผมเนี่ยอยากได้มันมานานมากๆแล้วนะครับ แต่ว่าการหาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับ เรียกได้ว่ามันเป็นเพราะดวงผมมากกว่านะครับที่มันยาก เอาเป็นว่าในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยสักคนละทีนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูกันเลยครับผม ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ราคาถูกและรับกด game pass ในราคาที่คุ้มกว่าเติมเอง ไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard Blox Fruits อีกทั้งยังมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ และยังจำหน่าย ID เกมอีกด้วย การันตีได้ ID 100%ปลอดภัยแน่นอน หากใครสนใจสามารถใช้บริการได้ที่เพจหรือทางเว็บไซต์ Crystal Shop เลยครับเอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับกลับมากับ map Fisch อีกแล้วนะครับผม ถ้าสังเกตดีๆนะครับทุกคนจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้ผมมีเงินอยู่ที่ 599,880 นะฮะถามว่ามาจากไหน แน่นอนครับ ในเมื่อเราดวงเกลือขนาดนี้นะครับ ผมไปซื้อมาฮะ ผมเป็นทาสการตลาดโดยสมบูรณ์แล้วสำหรับเกมนี้นะครับ แล้วก็ไม่ใช่มีแค่เงินนะฮะที่ผมเนี่ยไปซื้อมา แต่ว่านี่ฮะหิน enchant ผมทนความเกลือของแบบนี้ไม่ไหวจริงๆ ผมก็เลยไปซื้อมานะฮะ115 อัน ซึ่งในคลิปนี้ครับจริงๆผมไม่ได้จะมาอวดอะไรทั้งนั้นนะฮะเนื่องจากไอ้ของพวกนี้ทุกคนก็คงจะมีกันเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าในคลิปนี้ผมเนี่ยจะมาหาเบ็ด Aurora นะครับคือไปเห็นเบ็ดนั้นมานะครับก็เลยอยากได้นะครับมันค่อนข้างที่จะสวยเลย แต่วิธีการทำนะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับคือถ้าเกิดว่าใครดวงไม่ค่อยดีต้องใช้เงินช่วยอ่ะผมบอกเลยใช้เงินช่วยเกือบ600,000นะครับค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งเบ็ดคันนี้นะครับ Aurora เนี่ยมันขายอยู่ในราคา 90,000นะครับแต่ว่าเราเนี่ยต้องทำตอนที่สภาพอากาศนะครับเป็นแบบ Aurora ด้วยนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราดวงเกลือไม่เจอสภาพอากาศแบบนั้นเนี่ยเราต้องไปซื้อโทเทมนะครับโทเทม Aurora 500,000มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของเงิน 500,000 ที่ทุกคนเนี่ยเห็นอยู่นั่นเองนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยมันดวงเกลือนะแต่ในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินขนาดนั้นหรอกนะครับอาจจะให้น้องมาเสกให้นะแล้วก็ในระหว่างที่ผมเนี่ยกำลังตกปลาเล่นๆนะครับผมก็ได้มาเป็นในเรื่องของ Electric Golden Seahorse นะครับก็คือม้าน้ำติดสายฟ้านั่นเองผมจะลองไปขายดูนะครับผมอยากให้เงินผมมันครบ 600,000 อ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะขายได้กี่บาทนะครับสำหรับตัวนี้ลองขายดิได้กี่ ได้ 4,600 โอ้โหโคตรเยอะเลยโอเคเรามีเงิน 600,000 กว่านะครับ 604,000 เดี๋ยวก่อนจะไปอันนี้ต้องซื้อถ้าไม่ซื้อไม่ได้นะครับต้องมีเอาไว้ดูเรดาร์ปลานั่นเอง อันนี้ด้วย ซื้อไป มันเป็นเหยื่อนะครับมันจะสุ่มเหยื่อนั่นเอง โอ้โหแล้วแบบจริงๆผมอาจจะซื้อ diving gear นะครับแต่ว่ามันเป็นระดับ basic อ่ะผมเลยไม่เอาดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปซื้อแบบ advance นะก็คือเราต้องไปซื้อที่ทุ่นนะครับมันจะเป็นทุ่นลอยกลางทะเลนั่นเองถ้าเราซื้อแล้วเราจะสามารถลงใต้ทะเลได้นะครับลงไปที่ลึกๆอ่ะตรงกัมมันตรังสีถ้าจะไม่ผิดประมาณหมื่นกว่าๆหรือเปล่า 15,000 นะครับแพงชิบหายเลยโอเคใช้เงินให้เป็นประโยชน์ นี่แล้วเราก็จะใส่แบบนี้นะครับเดี๋ยวลองลงไปดูนะครับคือเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ขายโทเทมก่อนละกันนะครับบางคนอาจจะยังไม่ทำนะเดี๋ยวลงไปดูพร้อมกันเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันมันอยู่ตรงไหนเขาบอกว่ามันอยู่ในซอกหินอะก่อนที่จะเข้าไปหาบ่อน้ำกรดมันจะมีอยู่นะฮะ โอ้ยตอนนี้เหมือนว่าน้ำวนจะเกิดนะครับแต่ยังไม่เป็นตอนกลางคืนอะ เสียดายมากเลยตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับถ้าเป็นตอนกลางคืนนี่คือผมจะให้น้องมาเสกโทเทมให้อยู่คือเราต้องเสกตอนกลางคืนไงถ้าไม่ใช่ตอนกลางคืนมันจะเสกไม่ติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอ้ต้องระวังระเบิดด้วยผมจำได้มันมีระเบิด ลอยอยู่ข้างบนนะฮะถ้าโดนขึ้นมานี่ตายเลยบอกเลยขึ้นก่อน เฮ้ยถึงสักทีมีกระดูกโคตรใหญ่เลยก้างปลาการที่เราไปตกปลาในบ่อกัมมันตรังสีนะครับเราต้องซื้อเบ็ดที่มันจะเป็นเบ็ดที่เอาไว้ตกโดยเฉพาะนะครับซึ่งผมไม่รู้มันขายตรงไหนเว้ยมากี่รอบก็ไม่เคยเจอมันขายเลยอุ้ยตอนนี้มืดแล้วดิมืดไวมาก ไปได้ไหมเนี่ย ฟึบ ล่อนมา เกือบถึงละแป๊บนึงฟึบล่อนไป ถึงละ นี่นะครับก็ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยซอกไหนวะ ซอกนี้ใช่ไหมน่าจะซอกนี้นะฮะ ใช่ไหม อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่นะครับโทเทมโอ้โห500,000ผมอาจจะให้น้องผมเป็นคนซื้อให้นะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกันว่าแต่ออกยังไงวะเนี่ยเอ้าออกไม่ได้ โอเคได้ละไปเดี๋ยวเราเนี่ยกลับไปข้างบนดีกว่านะครับเหมือนน้ำวนที่เราจะใช้นะครับมันหายไปแล้วนะผมขึ้นมาแล้วไม่เจอนะครับคือมันหายไปขนาดนั้นเลยเหรอวะยังไม่ถึง 2-3 นาทีเลยอ่ะหายไปแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นวะหรือผมหาไม่เจอเองก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้คือมันไม่เกิดแล้วอ่ะมันหายไปแล้วเอาเป็นว่าผมไปตีบวกเบ็ดของผมก่อนแล้วกันนะครับถึงจะเป็นเบ็ดกากๆแต่ว่าลองตีบวกหน่อยดีกว่านะครับเอามาตกปลาเล่นๆนะครับระหว่างรอน้ำวนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นหรือเปล่าน้ำวนไม่ใช่ครับอันนั้นแมคคาเรลโหน้ำวนหายอ่ะเสียดายมากเลยคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้ดูผมตกปลานะ <laughs> ขับวนอยู่อย่างนี้แหละนะฮะมืดพอดีด้วยนะครับเราก็สามารถตีบวกได้พอดี enchant นั่นแหละอ่ะมาต้องซื้อก่อนถึงจะลงได้ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองเอาไป ไปครับลงไปเลย มาถึงแล้วครับผม โอ้เลเวล21เลยยังไม่ทันตกอะไรเลยนะฮะเข้าเกาะประมาณ 2-3 เกาะคือผมมี game pass ไง game pass คูณ2นะครับมันก็เลยขึ้นไวนะเลเวลคือไอ้ game pass ที่มันสำคัญเนี่ยผมเติมมาแทบหมดแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วแหละที่มันสำคัญนะเดี๋ยวเรามา enchant เบ็ดก่อนผมไม่รู้ว่าไหนมันดีนะเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงแต่ก่อนอื่นเลยผมกลัวอันนี้มันจะหายก่อนดิตอนคืนลองกดไปก่อนแล้วกันนะครับว่าได้อะไร ชึบหินที่1อะไรอะเหมือนจะทำให้ความมืดลดลง 10% หรอผมไม่รู้ว่าควรใช้อะไรดีอะแต่ว่าเบ็ดนี้เขาบอกว่ามันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างดีนะครับเพราะงั้นเราไปเอาในเรื่องของโชคเลยดีไหมอ๋อแต่ว่าใช้ wormhole น่าจะดีนะเอาเป็นว่าอันนี้แล้วกันนะครับสุ่มให้ได้ wormhole แล้วกันรูหนอนนะฮะอีกรอบหนึ่ง ขอ5รอบเลยแล้วกัน Unbreakable เพิ่มความแข็งแกร่งให้เบ็ด 10,000 กิโลนะครับคือไม่รู้มันจะดีหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเราสุ่มใหม่ดีกว่าอีกตั้งหลายรอบอะสุ่มไปเลยไม่กลัวมีเยอะ Swift ลดเวลาในการล่อปลานะครับลง 30% ก็คือเราตกไวขึ้นนะครับประมาณว่าหย่อนเบ็ดลงไปแล้วมันติดง่ายขึ้นปะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับชึบ จะง่ายขึ้นจริงป่าวะไม่ถึงว่ะ ลองดู ไม่ถึงอ่ะ เบ็ดสั้นมากเอาเป็นว่าก็นั่นแหละนะครับต่อเลยแล้วกันนะครับอีก2ก้อนขอให้ได้ของดีๆนะ กดไป ตุ้ม Sea King ทำให้ปลาใหญ่ขึ้น 10% คืออะไรไม่รู้นะฮะเอาเป็นว่าเปลี่ยน Hasty มันก็แบบอันเดียวกันกับ Swift เลยอะแต่ว่านี่เป็น 55% นะครับผมว่าใช้อันนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้อะไรสักอย่างแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดนะครับตรงเกาะนี้นะฮะข้างล่างนี้มันจะมีเป็นในเรื่องของ King Rod ปะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับจะเป็นเบ็ดราชานี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผมซื้อไปก่อนเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็มาละ 120,000 ซื้อไปก่อนแล้วกันโอเคครับในระหว่างที่รอน้ำวนเกิดอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาตกปลาด้วยเบ็ดอันนี้นะฮะสักพักหนึ่งแล้วกันสักประมาณ10-20 ตัวนะครับไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าน้ำวนคือมันน่าจะสุ่มเกิดนะครับแล้วก็มีเวลาที่ให้เราเนี่ยใช้น้ำวนนะครับประมาณ15 นาทีนะประมาณนั้นมันจะหายไปนะครับแต่เมื่อกี้ไอตอนที่มันเกิดครั้งแรกอ่ะอยู่ดีมันก็หายไปเลยเว้ยทั้งที่มันยังไม่ครบ15 นาทีเพื่อความชัวร์นะครับเราเนี่ยจะมาเช็คกันนะฮะนี่นะครับน้ำวนอันนี้นะที่เราต้องใช้นะครับ มันบอกว่ามันจะเปิดนะครับ แล้วก็จะอยู่เนี่ยประมาณ 15 นาทีนะ แต่ว่ารอบแรกที่มันเกิดเนี่ยมันหายไปเลยเว้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ เอาเป็นว่ามาตกปลารอดีกว่านะครับ แล้วก็เบ็ดอันนี้นะครับที่เราไป enchant มานะครับ enchant ทำให้เราเนี่ยตกไวขึ้นนะมาถึงปลาเนี่ยติดไวขึ้นนะ ประมาณนั้น perfect หน่อยดิ เราจะตกแบบ perfect นะครับ แบบอื่นไม่เอา กลัวได้ปลากาก ลองดูนะครับผม มันจะไวขึ้นไหม อันนี้คลิกไปไม่กี่ทีเองนะครับ แล้วก็ฝนตกด้วย อ๋อนี่ไงติดแล้ว เฮ้ยถือว่าไวอยู่นะ กี่เปอร์เซ็นต์นะ 55%ใช่ปะ ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ฝนตกด้วยตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ ในน้ำมันดูตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เฮ้ย ปลา haddock perfect อันนี้เป็นตัวที่2นะครับ มาดูกันว่า โอ้ย กดพลาด ตกไป ผมจะลองใช้แบบนี้ดูบ้างนะครับ เห็นเขาว่ามันดีนะ นี่ไง มันก็ใช้ได้แหละนะครับ อุ้ย ติดไวมากเลย ได้ปลาแม็ก ปลากาก เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อดิ เป็น shrimp นะฮะ เป็นกุ้งรอบนี้ กุ้งมันจะตกอะไรได้วะ มันดูเป็นปลาทูน่าอย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะ มันใช่แน่ๆดูจากลายแล้วนะครับ เหลืองดำ มันต้องเป็นทูน่าแน่ๆ เป็นแซลมอนเฉยเลยเว้ย ปลาอะไรหรอวะเนี่ย แซลมอนปะ mackerel แถวนี้มีแต่ปลากากๆอ่ะ แล้วทำไมน้ำวนไม่เกิดเลยวะเนี่ย ผมรอมานานแล้วนะ จริงๆผมเปลี่ยนเซิร์ฟหาก็เยอะอยู่นะครับ แต่ไม่เจอน้ำวนเลยเว้ย ลองไปตกตรงไหนดีวะ เกาะใหม่แล้วกันนะครับ ผมไปตกที่เกาะใหม่ก่อนแล้วกัน แล้วก็อีกเบ็ดหนึ่งนะครับที่เราซื้อมาก็คือ King Road นะครับ ผมยังไม่ใช้นะ ไม่รู้มันจะเก่งหรือเปล่านะครับ แต่ตกปลาได้แบบ infinity ไม่จำกัดน้ำหนักนะครับผม น่าจะไว้ตกปลาใหญ่ๆนะฮะ แล้วก็ไว้ฟาร์มเงินประมาณนั้นไปตกปลาที่เกาะใหม่รอน้ำวนเกิดแล้วกันนะครับ เกาะนี้ผมได้เป็นในเรื่องของม้าน้ำบ่อยมากเลยนะ ซึ่งม้าน้ำก็ขายค่อนข้างแพงนะครับ มันเป็นระดับ mythic ตอนนี้เราใช้เหยื่อกุ้งอยู่นะครับ หวังว่ามันจะได้ของดีๆนะ ได้หรือยัง เอ้ย ติดแล้ว อุ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรวะ โอ้โห แป๊บนึงแป๊บนึง เกือบหลุด โอ้โห จะหลุดปะเนี่ย ครึ่งหลอดแล้ว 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 ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ครึ่งหลอดแล้วครับ ใจเย็นครับ เรียบร้อย หลุดแน่นอน หลุดแน่นอน ผมไม่รู้ว่ามันคือปลาอะไรอะแต่มันหลุดไปแล้วนะครับ ขอตัวง่ายๆก่อนได้ไหม อย่างเช่นตัวเนี้ย ขึ้นมาแล้ว กี่ตัวเราไม่ได้นับนะครับ ตกไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะจนกว่าน้ำวนจะเกิด หวังว่ามันจะเกิดนะ มืดแล้วด้วยนะครับ ก็คือเราต้องเสก Aurora ตอนกลางคืนด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ ซึ่งถ้ามันหมดกลางคืนแล้วผมก็ต้อง re เซิร์ฟใหม่ ปลาอะไรวะเนี่ย บาราคูด้า ติดแล้วตัวเดิมเลยว่ะ ขอตัวใหม่ๆแบบไม่โหดมากได้ไหม ได้แต่ตัวที่แบบกากๆนะครับ บางตัวโหดก็คือโหดไปเลย อุ้ยปลาอะไร สีทองมาเลย น่าจะเป็นตัวเมื่อกี้แหละนะครับ แต่เป็นสีทอง ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ฮะ อะไรอีกละ อุ้ยปลาอะไรรอบนี้ น่าจะเป็นฉลามนะครับ ง่ายมาก นี่ตัวนี้เลย เดี๋ยวลองขายดูนะฮะ รวมๆจะได้กี่บาท 650 ลองย้ายสถานที่ดิ เปลี่ยน position เปลี่ยนหมาย น้ำวนก็ไม่เกิดนะครับ เซ็งมาก ติดแล้ว อู้ตัวเดิมเลย ตัวนี้ 30 กิโลนะครับ โอ้ บาราคูด้ามาอีกละ ชืบ อู้ตัวอะไรอะรอบนี้ตัวสีขาวซะด้วยโอ้โห มันดูเก่งอะมันน่าจะเป็นปลาโหดนะครับ ได้ไหมได้ ตัวอะไรวะเนี่ยไอตัวที่มันหลุดไปเมื่อกี้ไงได้มาแล้วครับเป็นระดับอะไร rare หรือเปล่าเปิดดูก่อนนะครับน่าจะเป็นระดับ rare เป็น rare จริงๆด้วยนะครับขายเลย ได้800รวมกับไอตัวเมื่อกี้ด้วยตอนนี้ก็ผ่านไปนานแล้วนะครับแต่ว่าน้ำวนก็ยังไม่เกิด เหมือนเดิมเลย เกลือน้ำวนมากไม่รู้ว่าถ้าเติมคูณ2ของเซิร์ฟเวอร์มันจะบวกให้น้ำวนเกิดเร็วขึ้นหรือเปล่า อ่ะตัวสุดท้ายพอละ เดี๋ยวเปลี่ยนที่ดีกว่านะครับเบื่อละ สีทองมาอีกละ ขึ้นมาเลย นี่ฮะขายเลย ได้มา93
A few moments later.
เอาละครับในที่สุดผมก็เจอสักทีฮะสลับน้ำวนนะครับเฮ้ยกว่าจะเจอผมต้องมาหาในเซิร์ฟหลักเอาอะดูดินี่นะครับผม Aurora Totem นะฮะเดี๋ยวกดใช้เลยแล้วกัน อ่ะกดใช้ละเรียบร้อยครับไปรีบลงไปผมรีบซื้อต้องรีบหน่อยขอให้ได้นะขอให้ทันทันเถอะขอร้องเฮ้ยทันโอเคได้สักทีฮะโอ้โหกว่าจะได้ซื้อเลย 90,000 นะครับคือผมอะไป AFK ในเซิร์ฟ VIP ตัวเองนะครับตั้งแต่2ทุ่มจนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วนะฮะผมยังไม่ได้เลยนะครับต้องมาหาเอาในเซิร์ฟหลักนะโคตรเกลือโอเคเป็นว่าเราได้มาแล้วนะครับผมสำหรับเบ็ด Aurora นะครับไหนดูดิหน้าตาเป็นไงหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าคุ้มค่าหรือเปล่าแต่น่าจะคุ้มอยู่เดี๋ยวไปลองทดสอบดูนะครับว่ามันจะโหดหรือเปล่าอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยกลับไปเซิร์ฟ V แล้วก็ไปตีบวกก่อนนะครับไป enchant ก่อนดูดิไอพวกนี้ได้ของฟรีด้วยอะดูดิเอ้ยมันไส้กลับละ bye bye โอเคครับมาอย่างต่อไปครับคือการตีบวกนะครับหรือว่า enchant นั่นเองแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องเปลี่ยนเวลาจากกลางวันให้เป็นกลางคืนก่อนนะครับโดยใช้ไอเทมหรือว่าโทเทมที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันจะขายอยู่ที่เกาะซันสโตนนะครับโอเคปะมุ่งหน้าไปที่ซันสโตนก่อน จุดขายมันจะลึกลับนิดนึงนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะไปถูกหรือเปล่าแต่ก็เดี๋ยวลองไปดูนะฮะดีกว่าไม่ได้ไปผมขี้เกียจนั่งรอแล้วนะครับ AFK มานานเกินพอละผมสุดจะทนกับเกมนี้แล้วเว้ยเซิร์ฟ VIP แทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับสุดท้ายทุกอย่างจบที่เซิร์ฟหลักเหมือนเดิมมาถึงนะครับผมเกาะซันสโตนคนปกติเขาขึ้นกันยังไงวะไม่มีที่ขึ้นหรออุ้ยเหมือนจะมีนี่ไงนี่ไงที่ขึ้นนึกว่าไม่มีนะครับปีนขึ้นไปเลยมันจะให้ไปทางไหนต่อผมลืมละหรือว่าตรงนี้วะตรงนี้หรือเปล่านี่ไงเจอละ เฮ้ยอยู่ใกล้ๆนะอยู่ใกล้ๆ 2,000 โอเค ได้อยู่ซื้อมาสัก3 อัน 4 อัน 5 อันเลยแล้วกันแถมให้อ๋อตรงนี้สามารถตกปลาได้เหรอลองเบ็ดหน่อยดิ ติ้งตกได้จริงๆด้วยเอาเป็นว่าผมไม่ตกหรอกขับเรือไปเหมือนเดิมฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่เกาะ enchant เลยดีกว่านะครับอ๋อ sunstone กับไอ้รูปปั้นตรงนี้นะครับที่ enchant ไม่อยู่ใกล้กันเลยเว้ยคือขับออกมาก็เจอเลยนะครับแต่ว่าอย่างแรกเลยผมอาจจะต้องซื้อเรือใหม่นะครับดูอืดมากโอเคป่ะอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราเนี่ยใช้หินที่เอาไว้เปลี่ยนวันเวลาก่อนนะครับก็คือนี่นะฮะ กดใช้เลย ฟึบ จงกลางคืนเดี๋ยวนี้กลางคืนหรือเปล่านี่ไงมืดแล้วไป enchant ดีกว่านะครับมีเป็นร้อยอันเลยอ่ะขอใช้มันคุ้มๆหน่อยละกันไปครับผมลงไปเลย ได้ปะวะเอาลงไม่ได้400ซื้อลงไปใหม่ และข้อมูลต่อมาที่เราต้องมาดูเลยก็คือข้อมูลของเบ็ดนะครับว่ามันใช้กับอะไรดีนะฮะเบ็ดอันนี้นะครับ Aurora ถ้าใช้กับ Resilient นะครับมันจะดีกว่านะเนื่องจากว่ามันเป็นความยืดหยุ่นนะฮะอย่างอื่นมันน่าจะดีอยู่แล้วแหละนะครับมันก็เลยมาเอาแบบนี้ดีกว่าทำให้ตกปลาง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นเอาเลยละกันนะครับเขาเสนออะไรมาผมเอาหมดแหละตอนเนี้ยมาขอแบบของดีๆเลยนะ Resilient ออกมารอบแรก <laughs> Unbreakable อีกรอบหนึ่ง Glasty จะตกปลาเหมือนปลาล่องหนได้มากขึ้นนะฮะใช่ปะซึ่งผมไม่ต้องการอะ ต้องการของดี บวกโชค 7% ขอแบบดีๆเลย ตูม Breeze ตอนที่มีลมนะฮะลมเยอะๆนะครับมันจะบวก luck นะครับ 65% คือผมไม่ต้องการไง นี่ไง Swift มาเลยต้องการ Resilient Control คือนี่มันก็ดูดีนะครับบาร์ที่มันเอาไว้กดมันจะใหญ่ขึ้นนะฮะไอแถบขาวๆอ่ะผมเก็บไว้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ ขอ Resilient คือ luck 95% ตอนฝนตกคือใช้กับโทเทมเปลี่ยนสภาพอากาศของโพไซดอนน่ะน่าจะดีนะฮะก็เอาไว้เรียกฝนนั่นแหละผมว่าน่าจะดีแต่ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจ มันมาอีกแล้วนั่งดูผมเกลืออยู่งี้แหละคุณต้องอยู่เป็นเพื่อนผมจนกว่าผมจะได้แหละจริงๆทำไมมันถึงออกยากขนาดนั้นวะ โอ้โหมาอีกแล้วอย่าให้ใช้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ10 ก้อนนะฮะไม่ออกเลยโอ้โหโคตรเกลือเลยโอเคเดินวนสักรอบหนึ่ง ได้เวลาไม่ก็ขอ quality ก็ได้ ถ้า Resilient ไม่ออก Blaze Sea King ผมจะสุ่มไปเรื่อยๆทีนี้ผมรู้ละว่าทำไมผมถึงซื้อมา100 อันเพราะมันเป็นอย่างนี้นี่เอง Quality แม่งทำให้ผมคิดหนักอะแต่ว่า Resilient มันบวกแค่ 5% ไงไม่เป็นไรผมเลือกสิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมจะเอา Resilient ให้ได้ ตีบวกไปเลยครับ DY โอ้ DY ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับเนื่องจากบวก luck 45% โดยที่ไม่มีเงื่อนไขนะฮะไม่เป็นไรครับผมมีเป้าหมายเดียว ผมต้องการตกปลาแบบง่ายๆฮะผมไม่ได้ต้องการโชคอะไรทั้งนั้นแหละ ของดีๆ Resilient Hasty คือผมอยากไปให้มันเร็วกว่านี้นะเว้ยอาจจะดูแบบผมลีลาไม่กดสักทีแต่ว่าถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่หายไปอ่ะผมจะกดต่อไม่ได้เว้ยมันก็เลยแบบต้องทีละช้าๆตามนั้นแหละ กดต่อเลยไม่รอแล้วครับกระโดดด้วยอ่ะ อันนี้อันที่20นะครับ ออกมาโอ้ขอดีๆเหอะจริงๆขอดีๆเหอะ Instinct บวก EXP นะครับหลังจากที่ตกปลาได้ 1.5% แต่ไม่เป็นไรผมมี game pass วะ Scrapper ก็คือจะเพิ่มโอกาสในการตกปลาดีๆได้โดยที่ไม่ต้องใช้เหยื่อว่างั้นใช่ปะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยแต่ว่าในนี้แม่งขึ้นอะไรไม่รู้อะเต็มไปหมดเลยโอเคผมสุ่มต่อผมไม่ยอมหรอก ถึงจะได้ของดี ออกแล้ว Resilient อันที่ต้องการนะครับที่ผมอยากได้มันก็ไม่ใช่อะไรเว้ยมันแนะนำว่า Resilient ดีอ่ะผมก็เลยต้องมาเอาไงไปเราขึ้นไปตกเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาทดสอบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับชึบ มีทรงว่ะมีทรงโอ้ติดยากว่ะทำไมใส่ buff 2อันไม่ได้วะ อัปเดตหน้าขอ buff 2อันได้ปะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยดูดิ มันดูตกง่ายขึ้นจริงๆนะเว้ยทุกอย่างทำไมมันง่ายจังวะโอ้ปลากากกลางทะเลเลยแล้วกันมา ocean นี่แหละ ปลาดีๆพลีด โอ้ปลาอะไรอ่ะ swordfish ปะ เนี่ยดูดิปลามันขยับไม่เยอะเว้ยเห็นปะ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่าได้ swordfish มาน้ำหนัก200กิโลเดี๋ยวลองขายดิ น่าจะไม่แพงหรอก โอ้ยได้เยอะอยู่นะถ้าเล่นไปคือไอเบ็ดเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสให้เราตกได้ปลา Aurora นะครับก็คือตอนนี้ผมยังไม่ได้เลยสักตัวเอาเป็นว่าไปเกาะใหม่ก่อนแล้วกันนะครับเป็นเกาะโจรสลัดเดี๋ยวผมเปลี่ยนเรือก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปอันนี้นะฮะเป็นสปีดโบ๊ทหวังว่ามันจะเร็วสมชื่อนะเว้ย ซื้อมาละ 15,000 มันคงจะเร็วสมชื่อนะใช้ได้เลยลุงงี้ซื้อตั้งนานแล้วนะฮะอมตังอยู่นั่นแหละอ้าวสวัสดีครับเกาะใหม่เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเรดาร์แถวนี้มีอะไรบ้างตอนนี้มี cutlass fish นะครับเอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับติ้งขอปลา Aurora สักตัวหนึ่งก็ยังดีซื้อเบ็ดมาตกได้ปลากากๆโอ้โห Aurora หรือเปล่าวะตัวนี้ไม่น่าใช่นะครับแต่ว่าตกง่ายมาก <laughs> ความรู้สึกของความหรูหราเป็นอย่างนี้นี่เองนั่งตกชิวๆได้เลยนะครับ เอาอีกละไอ้ปลาตัวนี้มันเกลือจังเลยว่าทำไมมันออกเยอะมากเลยนะเว้ยเรียบร้อยตกติดแล้วเนี่ยง่ายมากเลยอ่ะโอ้เล่นมือเดียวก็ได้เนี่ยแบบชิลมากเลยเว้ยแล้วปกติเกมตกปลาเกมนี้มันก็ต้องเล่นมือเดียวแล้วบอกว่าใช้ขาผมใช้ขาตกเลยโอ้ไอปลาตัวนี้มันอะไรวะเนี่ยตอนแรกก็รู้สึกว้าวนะครับเพราะว่าตัวมันดูประหลาดนะหลังๆมาเอาแล้วปลาตัวนี้มา ปลาฉลามนะฮะ โอ้ตกโคตรง่ายเลย เอ้ย ปลา sailfish เกิด นี่ไง ขายเลยนี่เดี๋ยวผมลองไปตกใต้ทะเลดูนะครับว่าจะได้อะไรนะฮะโอเคมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองตกดูสัก10ตัวแล้วกันนะครับว่าตรงนี้จะได้อะไรนะฮะสำหรับปลาขอแบบ Aurora สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่านะครับหรือต้องตกตอนทะเล Aurora ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ช่างมันผมจะตกไปเรื่อยๆนะครับสัก10ตัวมาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ ติดแล้วครับตัวแรก ดูง่ายมากเลยอะ คือได้เบ็ดดีๆมาแล้วอะแต่ว่า mythic กับ legend ไม่ออกเลยนะครับมันดูแบบอะไรวะเนี่ยนี่มันอะไรปูเสฉวนเหรอปูเสฉวนที่ตูดมันอยู่ในจรวด ได้เบ็ดดีๆมาแต่ว่าได้แต่ละอย่างนี่คือแบบเอ้ยหรือว่าผมลืมเหยื่อ จริงด้วยลืมเปลี่ยนเหยื่อเว้ยว่าจะตกตั้งนานทำไมดูเกลือๆมัวแต่สนใจเบ็ดลืมสนใจเหยื่อแล้วปูเสฉวนมาไม่พักเลยเปลี่ยนเหยื่อดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราใส่บูทเข้าไปด้วยนะครับผมจะลองบูทดูนะครับ lucky คูณ2อยู่ได้15นาทีนะฮะ ตัวอะไรสีฟ้าเอ้ยไม่ใช่สีม่วงนี่หว่า เอาละเริ่มอัดคลิปนานตาเริ่มมั่วแล้วฮะจะตกง่ายดีนะ ขึ้นมาแล้วครับเป็น phantom ray นะครับ ติดอะไรวะรอบนี้ ดูเหมือนไม่ใช่แบบไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเลยอ่ะดูเป็นแท่งเหมือนขยะเลยนะครับผมได้ขยะมาหรือเปล่าวะเนี่ย ลองตกขึ้นมาดิ ชึบ เอาได้ปูเหรอ เป็นหินหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โห ยังอุตส่าห์ให้อีก โอ้โห แล้วน้ำวนเกิดในเซิร์ฟ VIP ในตอนที่เราไม่ต้องการ ไอตอนที่ต้องการนี่ AFK มา 3 ชั่วโมงไม่เจอเลยนะครับ เซ็ง ได้ Phantom Ray อีกละ ลองขายเท่าไหร่วะ ขายหมดนี่แหละ ได้300โอ้ย ปลาล่องหน ปลาหมึกล่องหน อะไรอีกรอบนี้ เฮ้ย เป็นของกดนะฮะ ลองกดใช้ ได้อะไรมาวะ มาอีกละ ของที่เอาไว้กดใช้ ลองดิ ชึบ <laughs> โอเค แต่ว่าได้อันนี้มาครับ Truffle Worm อันนี้ก็ดีอยู่ ลองดิ ใช้ตกตรงนี้แหละ ลองดู ติดแล้ว อะไรวะเนี่ย ดูกากมากเลยอะหรือขึ้นไปข้างบนดีวะ ตรงนี้ดูไม่ท้าทายเลยเว้ย ดูดิ ไปเลย อย่างงี้กลับดีกว่า มาครับผม กลับมาที่เกาะโจรสลัดนะครับ ผมจะตกตรงนี้แหละ โดยที่จะใช้หัวปลานะครับรอบนี้ ตกไปเลย ขอของดีๆบ้างเหอะ ตั้งแต่ได้เบ็ดนี้มาคือของดีๆไม่ออกเลย <laughs> พูดจริงนะเนี่ย ใช้เบ็ดอันแรกยังดูแบบดูมีทรงกว่านี้เยอะเลยนะครับ ไอเบ็ด 11,000 นะ ขายที่เดียวกันด้วย โอ้โห หัวปลาตกได้กล่องเฉยเลย โอ้ อะไรวะนะ เป็นถังเลยอะสารพัดอย่างที่ตกได้นี่ไหม เป็นถังปลานะครับ โอเคกดใช้ไป โอ้กล่องมาอีกแล้วอะอะไรอะหัวปลาตกได้แต่ของแบบนี้เหรอวะ น้ำวนเกิดอีกแล้ว กวนปะเนี่ย คือตอนที่ผม AFK หามันไม่เกิดจริงๆนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรสีชมพูเอ้ยแต่มันดูง่ายมากเลยนะเว้ย นี่เหรอวะ เบ็ดราคาแพงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เรียบร้อยครับติดละ ขึ้นมาตัว Aurora ตัว Aurora มาหนึ่งตัวน้ำตาจะไหล โอ้โห มันมาอีกแล้ว <laughs> ตัวอื่นมาบ้าง mythic ก็ได้ ไม่ก็มาน้ำออกมาอีกรอบนึงก็ได้ อุ้ย อะไรวะ สีแดงขึ้นมาอย่างนี้ น่าจะเป็นปลาไหลคำสาปเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้ไม่น่าจะ Aurora นะ เฮ้ยแต่มันดูโหดจังวะ ได้มานะครับผม เป็นปลาไหลธรรมดาที่ติดคำสาปเฉยๆ ขายหมด โอ้ ได้ 6,000 เลย ทีนี้ผมก็สามารถฟาร์มเงินได้แบบสบายแล้วนะครับ แค่มีเบ็ดอันนี้ แล้วก็จริงๆมี King Rose ด้วยนะครับ อย่างที่บอกเลย แล้วก็อาจจะเอาเป็น enchant ด้วยนะครับ แนะนำกันนะครับว่า King Rose นะครับ ควร enchant ด้วยอะไรนะครับ มันถึงจะดี สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ช่างมันไม่เปิดแล้วกล่อง โอ้ Aurora เกิด ได้อีกตัวน้ำตาจะไหลได้เบ็ดใหม่มาตกได้2ตัว นี่นะฮะในรอบนี้เป็น Cutlass Fish Aurora สวยอยู่นะลองขายดู โอ้โหเป็นพันเลย รวมๆนะฮะรวมๆประมาณ 2-3 ตัวเป็นพันเลยเว้ย เดี๋ยวน้ำวนเกิดรอบที่3แล้วเซิร์ฟนี้โอ้โหโอ้ Aurora มาอีกแล้วตัวหนึ่ง หรือมันติดเฉพาะตอนกลางคืนวะผมไม่แน่ใจวะ การิออนรอบนี้นะฮะโอ้ยสวยนะลองขายดิ เป็นพันเลยเหรอ Aurora นี่แบบบวกราคาเยอะมาก หัวปลาหมดหรือยังวะเนี่ยหัวปลานะครับเหลืออันเดียวผมตกมา18ตัวได้ Aurora มา2ตัว3ตัวเล่นเกมอะไรก็เกลือนะฮะ โอ้ ปลาสีทองเป็นปลานี้นะครับปลาระดับlegend นะฮะผมเคยตกได้แล้วรอบหนึ่งแต่ว่าทำไมรอบนี้มันดูเหมือนปลาแบบยี่ห้อต่ำมากเลยมันตกง่ายจริงลองขาย2ตัวนี้รวมกันดิ อ๋อขายได้แค่ตัวเดียวอยู่เมื่อกี้ขายดิหยิบปลาขึ้นมา sell this 1,156 โอเคสำหรับในคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะสำหรับการตกปลาด้วยเบ็ด Aurora นะครับจริงๆคลิปนี้น่าจะเป็นการล่า Aurora มากกว่านะครับกว่าจะได้นะโอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยสักคนละทีนะฮะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเบ็ดคันนี้นะครับควรใช้กับ enchant อันไหนดีนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม